มันกำลังออกไอ้ อันนี้ครับ กำลังออกต้นครับ กำลังเป็นงอกครับ เป็นต้นอ่อนๆ ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผม กับบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหดต้นหมากถั่วครับ บ่าววีปลูกต้นหมากถั่ว ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง มันกำลังออกไอ้ อันนี้ครับ กำลังออกต้นครับ กำลังเป็นงอกครับ เป็นต้นอ่อนๆ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง กำลังขึ้นครับผม ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง ต้นถั่วฝักยาวครับ ซื้อมาจากร้านค้าครับ ซื้อเมล็ดมันมาครับ อยู่หม่องนี้ก็สิมีต้นผักอีตู่นะครับพี่น้อง ถ้าภาษาไทยก็ต้นไอ้แมงลักนะครับพี่น้อง ปลูกหลายต้นอยู่นะครับ อันนี้เป็นต้นไอ้ใบผงชูรสนะครับ ปลูกไว้ให้บักหอยกินครับพี่น้อง เป็นต้นชะอมครับ อันนี้ต้นผักเน่านะครับพี่น้อง ปลูกไว้ใส่แกงหน่อไม้ครับ อันนี้ต้นผงชูรสครับพี่น้อง ปลูกไว้ห้าหกต้นเนี่ยครับ ปลูกไว้ให้หอยเชอรี่ครับ ไว้เลี้ยงหอยเชอรี่ ถั่วฝักยาวนะครับ ต้นมะเขือพี่น้อง ออกลูกตลอดครับ ต้นมะเขือนี่ อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ ที่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับผม ก็ยังส่ำเก่าครับ ก็ยังไม่ได้ขยายครับ เดี๋ยวมีเวลาสิขยายเอาอีกครับ เพราะว่ากุ้งมันก็เห็นลูกกุ้งน้อยหลายแล้วครับ นะครับพี่น้อง บ่าววีสิพามาเบิ่งคอกไก่ครับ บ่าววีเตรียมคอกไก่ไว้ครับ เอาไว้ให้ไก่ไข่ครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับ สั่งซื้อมา 20 ตัวครับพี่น้อง ว่ารถเพิ่นกำลังสิมาส่งครับ รถกำลังเดินทางมา เดี๋ยวเอาน้ำใส่ไว้ให้กินกันครับผม ก็ยังบ่ได้สมบูรณ์นะครับ คอกไก่ก็ได้ เล้าไก่นะครับ ยังบ่สมบูรณ์ แต่ก็ไก่ก็อยู่ได้ครับ เนี่ยครับพี่น้อง มันเป็นข้างในกัน ตอนเย็นมานี่แดดส่องครับพี่น้อง แดดส่องหลาย เดี๋ยวผมต้องเอาสแลนครับมากันแดดนะครับ นี่ครับพี่น้อง แดดแห้งครับตอนแลงครับ ก็เป็นต้นถั่วครับ กำลังขึ้นครับพี่น้อง นี่แหละครับ อาณาจักรของบ่าววีครับ อาณาจักรเลี้ยงกุ้งฝอยครับ หม่องนี้เลี้ยงกุ้งฝอยครับพี่น้อง อันนี้เป็นคอกไก่ไข่ครับ อันนี้เป็นเล้าไก่ไข่ครับพี่น้อง แต่มันแดดครับ เดี๋ยวผมจะเอาสแลนบังแดดให้ไก่อยู่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งครับพี่น้อง เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยครับ อันนี้ก็เป็นต้นถั่วฝักยาวครับพี่น้อง ก็สิปลูกไว้หลายอย่างอยู่ครับ ตอนนี้ก็รอไก่อยู่ครับพี่น้อง ไก่เพิ่นโทรมา เพิ่นว่าอยู่แถวสว่างครับ กำลังเดินทางมาครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไก่มา เดี๋ยวผมสิถ่ายไก่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม